มาดู story รถวิบากคันนี้นะครับว่าจริงๆแล้วมันคือรถ รุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับมาดูเลยครับ นี่เลยครับ honda MSX นี่ครับมาสภาพนี้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะถอดชุดสีออกให้หมดนะครับขั้นตอนการทำนะครับถอดเบาะถอดชุดสีต่างๆออกให้หมดเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะนำวงล้อเดิมออกไปนะครับแล้วก็เอาวงล้อขอบสิบสี่ที่เป็นยางวิบากนะครับใส่เข้าไป แล้ววงล้อหน้าผมจะใส่เป็นวงล้อขอบสิบเจ็ดนะครับถอดหน้ากากออกถอดสายไฟออกให้หมดนะครับและขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาหาตำแหน่งชุดสีครับผม
หาตำแหน่งชุดสีครับให้มันลงตัวกับตัวรถครับให้เหมาะสมสวยงามครับผมขั้นตอนแรกนะครับผมจะตัดโครงเหล็กด้านท้ายทิ้งเลยนะครับเพราะว่ามันจะติดชุดสีครับชุดสีมันลงไปไม่ได้ครับผม ตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายแล้วครับขาดออกจากกันเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปผมก็จะนำชุดสี CRF มาใส่เลยครับ พอเราใส่ชุดสี CRF เข้าไปนะครับขั้นตอนต่อไปแล้วก็ปรับหาระดับครับให้มันเหมาะสมลงตัวกับตัวรถครับ
พักเท้าข้างขวาผมก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยแผ่นเหล็กที่มีความหนาอยู่ที่สิบมิลลิเมตรนะครับ นี่ครับเป็นงาน handmade ล้วนๆเลยนะครับ วาดก่อนนะผมแล้วก็ใช้หินเจียตัดครับผม ใช้มือล้วนๆเลยนะครับ ตอนนี้พักเท้าผมทำสำเร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะมาทำขาเหยียบเบรกหลังครับ เห็นไหมครับ ทุกชิ้นส่วนสร้างขึ้นมากับมือเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็จะมาทำพักเท้าข้างซ้ายครับผมผมจะตัดหูขาตั้งเดิมทิ้งไปนะครับแล้วผมจะย้ายหูขาตั้งมาติดกับพักเท้าที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ครับ เพราะว่าผมจะย้ายตำแหน่งขาตั้งมาอยู่ด้านบนครับ ขาตั้งข้างผมก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับนี่ก็เป็นหูดึงสปริงนะครับเห็นไหมครับทุกชิ้น สร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือจิ๊กที่ผมสร้างขึ้นมาครับเพื่อจะไว้พับแผ่นเหล็กเพื่อจะสร้างเป็นกล่องเก็บแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าโครงส่วนท้ายนี่ผมตัดทิ้งไปมันจะมีพลาสติกนะครับที่เอาไว้ใส่แบตเตอรี่นะครับพอผมตัดทิ้งไปปุ๊บมันจะไม่มีเนาะผมก็เลยต้องได้สร้างกล่องแบตเตอรี่ขึ้นมาครับผมเลยต้องสร้างจิ๊กตัวนี้ขึ้นมาครับเพื่อพับแผ่นเหล็กให้เท่ากันเกือบทุกชิ้นนะครับเห็นไหมครับ ดูครับมันจะเป็นมุมฉากสวยงามนะครับ มาดูขั้นตอนการทำครับ ดูครับ มันก็ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มันจะมีเหล็กทั้งหมด ถ้าจำไม่ผิดมีอยู่ สามชิ้นครับ นี่ ชิ้นส่วนกลาง ชิ้นส่วนข้างอีกสองชิ้นนะครับ แล้วก็เชื่อมประติดประต่อกัน ดูนะครับ มันจะออกมาเป็นกล่องแล้วนะครับ แล้วก็นำไปเชื่อมติดชิ้นส่วนโครงด้านท้ายครับ นี่ครับ แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ พอผมทำกล่องใส่แบตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่ครับผม ผมก็จะเชื่อมหูยึดบังโคลนหน้านะครับ ที่ผมได้สร้างขึ้นมานะครับ ติดเข้าไปกับนี่ครับตัวรถนะครับ ก็ใช้เลเซอร์นะครับ เป็นตัวตั้งศูนย์ครับผม จริงๆแล้วนะครับ ขั้นตอนการทำมีเยอะกว่านี้นะครับ ผมจะรวบรัดตัดตอนเลยกันครับ มาดูตอนประกอบเลยครับผม และนี่ก็เป็นชิ้นส่วนโครงที่ผมได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ มันสามารถถอดประกอบได้ครับ ชิ้นส่วนนี้ก็เป็นตัวรับน้ำหนักด้านท้ายนะครับ ชิ้นส่วนนี้ก็ได้สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ จะมีอยู่สองข้างนะครับ ข้างซ้ายข้างขวาครับผม ใครที่อยากจะดูขั้นตอนการทำรถคันนี้อย่างละเอียดนะครับ ที่ผมได้สร้างชิ้นส่วนต่างๆของรถคันนี้ครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอเก่าๆผมได้นะครับ ผมได้ทำไว้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามผลงานผมด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณมากครับ